สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับผมนะครับเว้าแล้วกะเข้าเรื่องเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เตือน เวลาไม่มีงาน อย่ามาถามหางานทำนะ สื่อถึงใครนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับพี่น้องพอดีว่าล่าสุดนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราได้ออกมาโพสต์เฟซส่วนตัวนะครับนะครับแล้วโพสต์แบบซี่พี่น้องนะครับ เมื่อตอนมีงานเงินเข้ารัวๆโอกาสเข้ารัวๆก็ถามหาวันหยุดว่าสั่นครับพี่น้อง เมื่อตอนไม่มีงานขอร้อง อย่าถามหางานทำเด้อว่าสั่นครับพี่น้องนะครับ เหตุผลที่เขาดัง เขารวย เพราะเขาขยัน เหนื่อยวันนี้สบายบันหน้านะจ๊ะหนูว่าสั่นพี่น้อง เยาวชน สองพันยี่สิบสี่เนาะครับ อันนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ออกมาโพสต์บอกโพสต์สอนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานของทางค่ายโตเกียวนะครับ หลายครับพี่น้อง ยิ่งล่าสุดเพิ่งได้งานของทางโรงเหล้าแสงจันทร์มาเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราสิไปได้ยินหรือว่าเรารู้อย่างมาหรือเปล่านะครับ ว่าอาจจะมีคนไปถามว่าช่วงนี้งานหลายมีวันหยุดบ่นะครับ หรือว่าอยากพักผ่อน อันนี้คือเพิ่นเว้าโดยรวมเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นสอนโดยรวมนะครับ ของลูกๆในค่ายเรา เราบ่ได้ไประบุเจาะจงว่าเป็นผู้ใดเนาะครับ อันนี้หมายถึงว่าเรามาบอกมาสอนนะครับว่าช่วงนี้งานมันหลายนะครับ มันก็ต้องกอบโกยก่อนนะครับพี่น้องคันคันเว้าตามหลักนะครับ อันนี้ผมเว้าในนามส่วนตัวนะครับ เหมือนดาราครับพี่น้อง ก็เหมือนสุภาษิตที่เพิ่นบอกนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ ช่วงมีงานนะครับ ช่วงนี้มีงานมีการอยู่เขาก็ต้องเฝ้าเอางานไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าวงการบันเทิงมันไม่แน่นอนนะครับ เวลาบ่มีงานมันคือบ่มีเลยพี่น้อง พอบ่มีงานมันก็บ่มีรายได้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราสิสื่อสิสอนนั่นแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮายังมีแฮงมีงานอยู่กับฟ้าวๆเฮ็ดงานออกงานไปก่อนเด้อ บัดยามบ่มีงานมันสิมาเสียใจทีหลังเด้สิมาถามหางานทีหลังบ่ได้เด้อันนี้คือสิ่งที่เพิ่นสิสื่อเนาะครับพี่น้อง ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แล้วทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ได้คอมเมนต์ต่อพร้อมนะครับพี่น้องในโพสต์ของเราเนี่ยแหละครับ เราคอมเมนต์ว่าข่อยคือวิ่งหาแต่งาน แท้ม่วนคักว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้เป็นวัยรุ่นอยู่ข่อยละอยากทำแต่งาน เฒ่ามาละมันจังสิสบายแหมว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ ก็คือความหมายเรานั่นแหละครับว่าช่วงนี้เป็นวัยรุ่นมีแฮงอยู่ก็อยากเฮ็ดแต่งาน เวลาเฒ่ามามันสิได้สบายประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็หมายถึงว่าโพสต์สอนโพสต์เตือนนะครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมเลยนะครับ ลูกๆในค่ายโดยรวมนะครับ ไม่ได้ไปเจาะจงว่าเป็นใครนะครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นคำสอนคำแนะนำดีๆนั่นแหละครับพี่น้อง ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับเว้าสู่กันฟังได้เด้อครับผม เจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ